ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle บทนำเชิงภาพรวม เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle เป็นเครื่องบินรบแบบ สอง ที่นั่งที่มีความสามารถแบบ Dual Role ทั้งโจมตีทางอากาศอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน พัฒนาจากตระกูล เอฟ สิบห้า ของ McDonnell Douglas ปัจจุบันคือ Boeing ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการโจมตีเชิงลึก Deep Strike ในระยะไกลเข้าทำภารกิจในสภาพอากาศเลวร้าย กลางคืนและยังคงรักษาศักยภาพการต่อสู้ทางอากาศที่เป็นเอกลักษณ์ของตระกูล เอฟ สิบห้า ไว้ได้เครื่องบินรุ่นนี้เริ่มเข้าสู่การผลิตและปฏิบัติการในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และต่อมาก็กลายเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มโจมตีพื้นดินที่สำคัญของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ เอฟ ขีดขีดขีด ประวัติการพัฒนา Development and Origin แนวคิดของ เอฟ สิบห้า อี เกิดจากการต้องการนำสถาปัตยกรรมเครื่องบิน เอฟ สิบห้า ที่มีสมรรถนะเหนือกว่าในด้านการต่อสู้ทางอากาศ มาปรับให้สามารถปฏิบัติหน้าที่โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างมีประสิทธิภาพโดยไม่สูญเสียความสามารถทางอากาศแมคโดนัลล์ดักลาสได้พัฒนาร่างเครื่องบินแบบ สอง ที่นั่งสำหรับภารกิจหลายบทบาท และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด โครงการ Enhanced Tactical Fighter อี ที เอฟ ของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้ระบุชัดว่า เอฟ สิบห้า อี เป็นหนึ่งในตัวเลือกจากนั้น เอฟ สิบห้า อี เข้าสู่สายการผลิตในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โดยติดตั้งถังเชื้อเพลิงภายนอกแบบ Conformal Fuel Tank ซี เอฟ ที เอส อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในห้องนักบินที่เพิ่มขึ้น และระบบเซ็นเซอร์สำหรับโจมตีภาคพื้นดิน ขีดขีดขีด โครงสร้างและการออกแบบพื้นฐาน Airframe and General Design เอฟ สิบห้า อี ยังคงพื้นฐาน Aerodynamic ของตระกูล เอฟ สิบห้า แต่มีการปรับเปลี่ยนหลายด้านเพื่อรองรับภารกิจโจมตีที่หนักขึ้น ห้องนักบิน สอง ที่นั่ง นักบินด้านหน้าและ ดับเบิลยู เอส โอ Weapon System Officer ด้านหลังทำหน้าที่ควบคุมระบบอาวุธและเซ็นเซอร์ต่างๆ ถังเชื้อเพลิงแบบ ซี เอฟ ที เอส ติดตั้งบริเวณแนวลำตัวด้านข้าง เพื่อเพิ่มระยะปฏิบัติการโดยไม่ต้องพึ่งถังเชื้อเพลิงแบบภายนอกจนมากเกินไป และยังรักษาจำนวน hardpoint สำหรับติดตั้งอาวุธได้ดีขึ้น โครงสร้างเสริมความแข็งแรง เพื่อรองรับการบรรทุก payload ปริมาณมาก และทนต่อสภาวะลมขึ้นบินบ่อยครั้ง การออกแบบเหล่านี้ทำให้ เอฟ สิบห้า อี สามารถปฏิบัติการทั้งที่ความสูงต่ำและความเร็วสูงได้ โดยยังรักษาความสามารถพื้นฐานของ เอฟ สิบห้า ไว้ ขีดขีดขีด อาวุธและความสามารถในการทำลายเป้าหมาย Targeting and Weapon Employment เอฟ สิบห้า อี ถูกออกแบบมาให้ทำงานได้ทั้งในบทบาท Stand in ที่เข้าถึงเขตปฏิบัติการใกล้แนวหน้า และบทบาท Stand off ที่ยิงอาวุธจากระยะไกล ระเบิดนำวิถี Precision Guide Bomb เช่นชุดปาเว จี บี ยู วันที่ สิบ ธันวาคม สองสิบสี่ แบบไกด์ด้วยเลเซอร์และ เจ ดี เอ เอ็ม จี บี ยู เศษ สามสิบเอ็ดส่วนสามสิบสอง ซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีด้วย จี พี เอส เอฟ สิบห้า อี สามารถทำการ laser guide หรือใช้ จี พี เอส guidance ได้ขึ้นกับสภาพภารกิจ Stock of Missile Standoff Weapon เช่น เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบ เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เจ เอ เอส เอส เอ็ม ในกรณีที่นำมาผนวก และอาวุธสมรรถนะไกลรูปแบบอื่น ๆ ซึ่งช่วยให้สามารถโจมตีจากระยะปลอดภัยต่อการตอบโต้ของระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู อาวุธอากาศต่ออากาศ เอฟ สิบห้า อี ติดตั้ง เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม และ เอ็ม เก้า Sidewinder เพื่อรักษาความปลอดภัยจากภัยคุกคามทางอากาศ ทำให้เครื่องบินยังสามารถรับมือกับการสู้รบทางอากาศได้เมื่อจำเป็น ปืนภายใน Internal Gun ปืน ยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบเอ็ด Vulcan แบบรีโวลเวอร์ให้ความสามารถตอบโต้รวดเร็วในระยะใกล้กับทั้งเป้าทางอากาศและภาคพื้นดิน การรวมกันของเซ็นเซอร์ที่แม่นยำและอาวุธนำวิถีทำให้ เอฟ สิบห้า อี กลายเป็นแพลตฟอร์มที่มีความแม่นยำสูงในการทำลายเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เช่นสนามบินศูนย์สั่งการกำลังพลคีและโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพอื่นๆ ขีดขีดขีด ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ Avionics and Sensor หนึ่งในจุดแข็งของ เอฟ สิบห้า อี คือชุด Avionics และเซ็นเซอร์ที่พัฒนาต่อเนื่อง หนึ่ง เรดาร์ รุ่นดั้งเดิมของ เอฟ สิบห้า อี ใช้แอน เอ พี จี เจ็ดสิบ แต่ต่อมาได้รับการอัปเกรดเป็น เอ พี จี แปดสิบสอง วี หนึ่ง แบบ เอ อี เอส เอ Active Electronically Sky Array ซึ่งมอบความสามารถในการสแกนดิจิทัล การติดตามเป้าหมายหลายตัวพร้อมกัน ระยะตรวจจับที่ยาวขึ้น และความต้านทานต่อการถูกรบกวนด้านอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Countermeasure สอง Targeting Pod Targeting Pod เช่น LANTIRN ในยุคแรกและต่อมาก็มีการติดตั้ง pod ที่ทันสมัยกว่า เช่น Sniper หรือ LITENING ซึ่งให้ภาพอินฟราเรดความละเอียดสูง การกำหนดตำแหน่งด้วยเลเซอร์ และการล็อกเป้าหมายในสภาพกลางคืนหรือหมอกควัน สาม ระบบนำร่องและการเชื่อมโยงข้อมูล ระบบ อิน จี พี เอส ผสานกับคอมพิวเตอร์ภายในเครื่อง หน้าจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชัน เอ็ม เอฟ ดี และการเชื่อมโยงเครือข่ายกับแพลตฟอร์มอื่น ๆ ทำให้ทั้งนักบินและ ดับเบิลยู เอส โอ ได้ข้อมูลสถานการณ์แบบเรียลไทม์เพื่อการตัดสินใจที่รวดเร็ว การผสานกันของเรดาร์ เอ อี เอส เอ Pod Targeting ชั้นสูง และระบบเชื่อมโยงเครือข่ายทำให้ เอฟ สิบห้า อี มีการรับรู้สถานการณ์รอบตัวที่เหนือกว่าและสามารถปฏิบัติการโจมตีแบบแม่นยำได้ภายใต้สภาพแวดล้อมสงครามสมัยใหม่ ขีดขีดขีด โปรไฟล์ภารกิจและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการ Mission Profile and Operational Use เอฟ สิบห้า อี สามารถรับภารกิจได้หลากหลายรวมถึง Deep Strike Interdiction เข้าโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ลึกเข้าไปในแถวหลังของศัตรู เช่นฐานทัพคลังอาวุธสถานีไฟฟ้าและอื่นๆ Close Air Support ซี เอ เอส ให้การสนับสนุนทางอากาศแก่กองกำลังภาคพื้นดินในแนวหน้า โดยอาศัยความแม่นยำของอาวุธนำวิถีและการประสานงานกับผู้ชี้เป้า Seize Death Suppression Destruction of Enemy Air Defenses สนับสนุนภารกิจลดทอนหรือทำลายระบบป้องกันทางอากาศของฝ่ายตรงข้าม โดยร่วมกับอาวุธและแพลตฟอร์มสนับสนุนอื่น ๆ การต่อสู้ทางอากาศ Air Superiority Tasks แม้จะถูกออกแบบสำหรับโจมตีภาคพื้นดินเป็นหลัก แต่ เอฟ สิบห้า อี ยังคงมีสมรรถนะเพียงพอในการปะทะทางอากาศเมื่อสถานการณ์บังคับ ความยืดหยุ่นนี้ทำให้ เอฟ สิบห้า อี เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าในกองทัพอากาศที่ต้องการเครื่องบินที่ทั้งสามารถโจมตีเชิงลึกและกลับมาสู้รบทางอากาศได้เมื่อต้องการ ขีดขีดขีด ข้อมูลสเปคทางเทคนิค Technical Specification สรุป หมายเหตุ ค่าที่ระบุเป็นค่ากลางซึ่งอาจแตกต่างตามรุ่นและการติดตั้งอุปกรณ์ ภารกิจ ลูกเรือ สอง นักบินบวก ดับเบิลยู เอส โอ ความยาว ประมาณ สิบเก้าจุดสี่สาม เมตร หกสิบสามจุดแปด ฟุต ความกว้างปีก ประมาณ สิบสามจุดศูนย์ห้า เมตร สี่สิบสองจุดแปด ฟุต น้ำหนักเปล่า โดยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลกรัม ขึ้นกับอุปกรณ์ น้ำหนักสูงสุดขณะขึ้นบิน ประมาณ สามหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ขึ้นกับแหล่งข้อมูลและการติดตั้งอาวุธ ขับเคลื่อน เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ เช่น Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้า หรือบางชุดอาจเป็น เอฟ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นกับตัวแปร ความเร็วสูงสุด ประมาณแมค สองจุดห้า ขึ้นกับสภาวะ เพดานปฏิบัติการ ประมาณ หกหมื่น ฟุต ระยะทำการ Ferry Range ขึ้นกับการติดตั้ง ซี เอฟ ที เอส และถังเชื้อเพลิงภายนอกอาจยาวได้หลายพันกิโลเมตร ในสภาวะเฟอร์รี่ แต่ภารกิจรบจริงจะสั้นลงตามเงื่อนไขภารกิจ อาวุธ ปืนภายใน ยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบเอ็ด บวก Hardpoint หลายตำแหน่งสำหรับติดตั้งระเบิดนำวิถี Stop of Missile อาวุธอากาศต่ออากาศและอื่นๆ ขีดขีดขีด การอัปเกรดสมัยใหม่ Modern Upgrade and Ongoing Improvement เพื่อรักษาความสามารถในสนามรบยุคใหม่ เอฟ สิบห้า อี ได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างสำคัญได้แก่ การติดตั้งเรดาร์ เอ พี จี แปดสิบสอง วี หนึ่ง เอ อี เอส เอ แทนที่ เอ พี จี เจ็ดสิบ แบบเก่าการติดตั้ง เอ อี เอส เอ ทำให้ระยะตรวจจับเพิ่มขึ้น การติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันดียิ่งขึ้น และความทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูงขึ้น อัปเดตซอฟต์แวร์ภารกิจและคอมพิวเตอร์ ปรับปรุงการรวมอาวุธใหม่การจัดการข้อมูลบนหน้าจอและการเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกับแพลตฟอร์มภายนอก การบูรณาการอาวุธรุ่นใหม่ การนำ เจ เอ เอส เอส เอ็ม และอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ๆเข้ามาใช้ช่วยยืดระยะปฏิบัติการและเพิ่มความปลอดภัยให้กับเครื่องบินจากภัยคุกคามพื้นดิน การปรับปรุงเหล่านี้ช่วยให้แพลตฟอร์ม เอฟ สิบห้า อี ยังคงมีประสิทธิภาพแม้ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ขีดขีดขีด ประวัติการปฏิบัติการ Operational History ไฮไลท์หลัก เอฟ สิบห้า อี ได้ถูกใช้งานในหลายความขัดแย้งสำคัญตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญได้แก่ สงครามอ่าว Desert Storm หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เอฟ สิบห้า อี ถูกใช้ในภารกิจยามค่ำคืนและการตามล่าระบบขีปนาวุธสกัด Scout Hunting โดยใช้ Pod LANTIRN เพื่อการเล็งในเวลากลางคืน ปฏิบัติการในยุโรปและบอลข่าน บอสเนีย โคโซโว บทบาทในการโจมตีและสนับสนุนกำลังร่วมในปฏิบัติการหลากหลาย ทศวรรษ สองพัน และหลังจากนั้น อิรัก อัฟกานิสถานเป็นต้น เอฟ สิบห้า อี ปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยระเบิดนำวิถี เช่น เจ ดี เอ เอ็ม และให้การสนับสนุนความใกล้ชิด ซี เอ เอส แก่หน่วยภาคพื้นดิน การใช้งานในสนามรบจริงเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของแพลตฟอร์มและความสามารถในการปรับตัวของมันต่อยุทธวิธีที่เปลี่ยนไป ขีดขีดขีด ผู้ใช้งาน Operator เอฟ สิบห้า อี เป็นรุ่นที่พัฒนาเพื่อ ยู เอส เอ เอฟ เป็นหลักแม้ว่าระบบในตระกูล เอฟ สิบห้า จะมีการดัดแปลงและส่งออกไปยังประเทศอื่นในรูปแบบต่างๆ เช่น เอฟ สิบห้า ไอ ของอิสราเอล เอฟ สิบห้า เค ของเกาหลีใต้ และอื่นๆ แต่ เอฟ สิบห้า อี โดยตรงถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และหน่วยที่เกี่ยวข้องได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ขีดขีดขีด จุดแข็งและข้อจำกัด Strength and Limitation จุดแข็ง สามารถพกพา payload ขนาดใหญ่ ระเบิดนำวิถี missile และมีระยะปฏิบัติการไกลด้วย ซี เอฟ ที เอส ระบบ Avionics และ Pod Targeting ที่ทันสมัย ทำให้โจมตีแม่นยำในสภาพแวดล้อมกลางคืนและอากาศเลวร้าย ความยืดหยุ่นทางภารกิจ ทำทั้งโจมตีภาคพื้นดินและรักษาความเหนือกว่าทางอากาศได้ ข้อจำกัด ขนาดและสัญลักษณ์เรดาร์ อาร์ ซี เอส ที่ใหญ่กว่าระบบ stealth สมัยใหม่ ทำให้เสี่ยงต่อการถูกตรวจจับหากไม่มีการสนับสนุน ซีด เดทที่เพียงพอ ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการและการบำรุงรักษาค่อนข้างสูงเนื่องจากระบบสลับซับซ้อนและต้องการการบำรุงรักษาเข้มข้น ขีดขีดขีด สรุป Conclusion เอฟ สิบห้า อี Strike Eagle เป็นแพลตฟอร์มการรบหลายบทบาทที่มีพัฒนาการยาวนานและพิสูจน์ตัวเองในสนามรบหลายยุคสมัย ด้วยการบูรณาการเรดาร์ เอ อี เอส เอ Pod Targeting ขั้นสูงและ ไอ อาการอัปเกรดซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่อง ทำให้ เอฟ สิบห้า อี ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่มีความแม่นยำและใช้งานได้หลากหลาย ซึ่งยังคงมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศที่ต้องการสมรรถนะทั้งระยะไกลและความแม่นยำสูง อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings